สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์นะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำปักแรกของเดือนเอ่อมิถุนายนนะคะสองห้าหกสามมาดูกัน ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเป็นยังไงบ้างคะ ขอไพ่พลังงานของคุณเลย คุณเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีเมษลัคนาเมษ Six of Pentacles ไพ่หกเหรียญ พลังงานของคุณนะ เป็นไพ่หกหกเหรียญนะหกเหรียญ เป็นความแบ่งปัน เป็นความเอื้อเฟื้อ เป็นความ balance เป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่า feeling ของคุณตอนนี้คือเหมือนให้มากกว่ารับนะคะ อยากให้มากกว่ารับ ให้ก็ได้ ฉันเป็นคนให้ก็ได้ ไม่คิดอะไรนะคะ อือฮึ เหมือนคุณพอใจอ่ะ และเข้าใจดีกับสถานการณ์ที่คุณเป็น ที่คุณเจอตอนนี้เข้าใจดี ชาวราศีเมษคนโสดตอนนี้มีใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกประทับใจในตัวเขาด้วยใช่ไหม หรืออีกในหนึ่งคือคุณอาจจะ กำลังจะสร้างความประทับใจให้กับใครคนใดคนหนึ่งอยู่ นะคะ อืม อ่ะ มาดูกันต่อดีกว่าค่ะ คุณเป็นยังไงกันบ้างคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษ คุณเป็นยังไงกันบ้าง Nine of Cups โอเค พลังงานรุนแรง ถ้าแฟนเก่ากลับมา คุณไม่กลับเลย คุณไม่กลับไปหาเลย ไม่เอาแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว ไพ่ Hanged Man คือทางใครทางมัน แล้วก็ Nine of Cups คือไม่เอาแล้ว คุณพร้อมที่จะไปเริ่มต้นใหม่ แต่แฟนเก่าคนเก่าคุณถามไถ่คุณมาอาจจะมีการได้พูดคุยกันใช่ไหม นะคะ ในบางคนคุณอาจจะแบบได้พูดคุยกัน อืม เขากลับมาพูดคุยกับคุณ บางคนหายไปนานมากแล้วแต่อยู่ก็กลับมาทักคุณ นะคะ The Hierophant มันก็คือชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตอนนี้ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องทำนองคลองธรรม คุณจะหยุดหลบพักสักพักหนึ่งเพื่อไปเก็บตัว แล้วก็ไปคุ้นไปครุ่นคิดว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ตรงนี้ดี ตอนนี้เหมือนคุณอยู่ในโหมดที่แบบจำศีล นะคะ ไปไต่ตรอง ไปคิด ว่าจะเอายังไงต่อไปความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่คุณเจอเป็นยังไงบ้างคะ มีคนคนนึงพุ่งตรงเข้ามาคุยกับคุณนะคะ ในบางคนบางกรณี คุยกับคุณแล้วเหมือนให้ความหวังให้ความรู้สึกดีๆกับคุณ The Star บางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม เขามีความหมายกับคุณในตอนนี้ เพราะว่าเหมือนเขามาปลอบใจคุณนะคะ อือฮึ มาทำให้คุณรู้สึกดี คนคนนี้เหมือนเหมือนเหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในสถานการณ์เนี้ยที่คุณเจออยู่ เขาพยายามรักษาคุณเอาไว้ แต่อาจจะยังไม่มีคำว่า relationship อะไรที่จริงจัง เขาคีปคุณเอาไว้นะเขาคีปคุณเอาไว้อยู่ นะคะเขาคีปคุณเอาไว้ อืม นะ แต่มันก็ไม่มีอะไรชัดเจนอะแต่ในความรู้สึกคุณมันก็รู้สึกเหมือนกับว่า เออยังดีที่มีเขาอยู่ก็ก็ก็ให้ให้อยู่อยู่ไปในชีวิตแล้วกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะให้อยู่ให้อยู่กับเราไปในชีวิตอยู่ก่อน นะคะอืม ทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับคนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ คนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ เหมือนเขารู้สึกผิดเลยไพ่เดอะมูนมันท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนเหมือนเขารู้สึกผิดในสิ่งที่ทำกับคุณนะคะ คนโสดแน่นอนคนที่เข้ามาหาคุณเขาตกหลุมรักคุณอย่างจังนะแต่มันเป็นเพียงเพียงแค่ความรู้สึกเริ่มต้นนะมันเป็นแค่หนึ่งไม้นะดูให้ดีๆก่อนเด้อนะคะดูให้ดีก่อนนะ Two แล้วก็ Ten of Wands เขาเองก็มีปัญหาส่วนตัวในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังแก้ไม่ตกยังแก้ไม่หายต้องไปจัดการกับความสัมพันธ์ของตัวเองก่อนต้องไปจัดการกับตัวเองก่อนนะคะ กับความสัมพันธ์ที่มี The Tower คนคนนี้บางคนที่คุณเจอเขาอาจจะเพิ่ง เลิกกับแฟนมาหมาดๆก็ได้นะ The Devil บางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยเขารู้สึกว่า จะไปจากคุณก็ไม่ได้เหมือนกัน ส่วนจะให้อยู่แล้วชัดเจนก็ยังทำไม่ได้ ยังให้คำตอบอะไรไม่ได้นะคะ อือฮึ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเป็นแบบ รักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ยรักสามเศร้ารักซ้อนนั่นแหละนะคะ ในบางคนนะ อืมบางคนบางกรณี มันมีปัญหาทะเลาะกันตลอดเลยอะ แบบเสียงดังอะตลอดเลยทะเลาะกันเสียงดัง ทะเลาะกันแล้วดีกันทะเลาะกันแล้วดีกันอยู่แบบเนี้ยวนๆค่ะ อืม เหมือนตัวคุณเองก็อยากหาคำตอบกับความสัมพันธ์นี้ใช่ไหมว่ามันจะไปทิศทางไหนกันแน่จะเอายังไงกันแน่ คุณก็เลยได้แต่นิ่งแล้วก็แบบโอเค อยู่เฉยๆรอดูปฏิกิริยาเขาว่าเขาจะทำยังไงแต่อย่างที่บอกแหละ เขายังจะอยู่ตรงตรงเขาจะเขาเขายังจะอยู่ตรงนี้กับคุณ แต่มันมีแนวโน้มบางคนเขาจะหายไปนะ หายไปแต่เดี๋ยวกลับมาใหม่ เฮ้ยแต่ว่าเมษบางคนเหมือนคุณเจอใครคนหนึ่งที่หายไปจากชีวิตคุณอะ แล้วอยู่ดีๆเขาก็ กลับมาคุยกับคุณแบบแบบไม่ทันตั้งตัวจนคุณแบบเฮ้ย กลับไปแล้วหายไปแล้วเหมือนคุณไปรู้ความลับเขาด้วยนะว่าเขาหายไปเพราะอะไรแต่เขาก็เหมือนกลับมาแบบเนียนๆนะคะ โอ้ sorry อ่ะ มาดูต่อค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงต่อไป แนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นยังไงต่อไป แนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะ The Sun สาม สามไม้เท้านะคะ แล้วก็ Knight of Ace of Cups อีกหนึ่งใบค่ะ The Magician แล้วอะไรอีก The World บางท่านคุยกับชาวต่างชาติ ปัญหาของพวกคุณที่จะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ จะมีใครบางคนที่เดินทางแบบระยะไกล อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกัน แต่สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นคือพวกคุณจะห่างกันแล้วกัน พวกคุณจะห่างกันนะคะ จะห่างกันโดยกระทันหัน จะห่างกันนะคะ แต่ซึ่งความห่างกันเนี่ยไพ่ The Magician บอกว่า มันกลับทำให้ความห่างเนี่ยทำให้คุณเข้าใจกัน ทะเลาะกันน้อยลง คุยกันดีมากขึ้นนะคะ คุยกันอย่างดีมากขึ้น เริ่มปรับความเข้าใจกันได้มากขึ้น เหมือนคุณก็เริ่มกลับมารักตัวเอง เขาก็เริ่มกลับมามองว่าคุณมีคุณค่ากับเขาบ้างแล้วนะคะ อืม คุณมีคุณค่ากับเขานะคะ อือฮึ แต่ไพ่ The Magician ยังไม่น่าไว้วางใจนะ คือเหมือนกับเขาก็ยังจะรับปากกับคุณไม่ได้ ว่าจะไปยังไงต่อความสัมพันธ์นี้ แต่เอาเป็นว่าสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า บางคนจะมีปัญหากับคนรอบข้างด้วยนะ คุณกับเขาไม่ได้มีปัญหากัน แต่จะมีปัญหาจากคนรอบข้างเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง หรืออะไรใดๆ จะมีความเกี่ยวข้องกันและทำให้เกิดปัญหา แต่ปัญหาระหว่างคุณสองคนจะไม่มี จะไม่มี จะเข้าใจ จะเข้าใจกันนะคะ จะเข้าใจกัน อือฮึ อ่ะ ขออีกนิดนึง คนเก่าคุณกลับมาแน่แน่แน่นอนเลย เมษ Six of Cups ไพ่ขึ้นมาก็ต้องบอก บางคนกลับมาแล้ว แต่เขาก็ยังจะวนเวียนกับคุณในปักนี้จ้ะ นะคะ ชัดเจนนะ อืม อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้มาดูกันต่อที่ การเงิน การงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษจ้ะ Queen of Cups มันเลือกไม่ถูกอะ ตอนนี้มันสับสนไปหมดเกี่ยวกับเรื่องงาน ถ้าน้องๆที่เรียนอยู่ก็เหมือนกัน เลือกไม่ถูก สับสนไปหมดว่าจะเลือกอะไรยังไงแบบไหนนะคะ ถ้าน้องที่บางคนที่กำลังจะเลือกเกี่ยวกับเส้นทางของชีวิตของตัวเอง ตัวคุณเองก็เหมือนกัน เรื่องเรียนก็เหมือนกัน เรื่องงานก็เหมือนกัน คือเหมือนคุณคิดไม่ตกเกี่ยวกับการเลือกเส้นทางของชีวิตของตัวเองในช่วงนี้ บางคนมีเกณฑ์ที่อยากจะทำงานใหม่ๆ อยากเปลี่ยนงานใหม่ๆ หรืออยากมีงานที่สอง แต่ถามว่ามันดีไหม มันดีนะคุณเริ่มเลย เริ่มเลย ถ้าคุณคิดได้ตอนนี้มี inspiration ตอนนี้เริ่มทำเลยค่ะเมษ มันจะส่งผลดีกับคุณนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อเรื่องการเงินของคุณหนึ่งใบค่ะ การเงินของคุณหนึ่งใบค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ The Fool ระวัง การจ่ายเงิน คือหาเงินได้ตลอดมีเงินเข้าอยู่นะคะ แต่ระวังการจ่ายเงินแบบไม่รู้ตัว อยู่ๆได้จ่ายเงิน คุณจะมีภาระอะไรบางอย่างที่เข้ามาแบบเฉียบพลันนะคะ ฉะนั้น save ด้วย save เงินด้วยในช่วงนี้ save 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 ด้วยในช่วงนี้นะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อดีกว่ากับคำแนะนำนะคะ ของคนโสด คนโสดชาวราศีเมษลัคนาเมษจ้าใบหนึ่ง อืม ว้าว ชัดเจนเลยอ่ะ คนโสดนะ พลังงานอ่ะ มีคนคนนึงเข้ามาหาคุณใช่ไหม ไพ่ soulmate เนี่ย มีคนคนนึงเข้ามาหาคุณ สถานการณ์ที่เคยเลวร้ายหรือไม่ดีกับคุณ มันจะถูกจัดการยุติธรรมแล้วนะจ๊ะ จักรวาลเริ่มเข้าข้างคุณแล้วคนโสด ถ้าคุณจะเปิดใจก็เปิดได้นะคะ แต่อย่าลืมว่าเราก็ต้อง ให้เขาแสดงความสามารถให้ให้สุดไปเลย ว่าเขาวิ่งเข้ามาหาคุณเนี่ย เขาคิดยังไงแบบไหน นะคะ อืม อย่างที่บอกเขาเขารู้สึกประทับใจในตัวคุณ มีใครคนนึงทำให้คุณประทับใจอ่ะ แล้วเขาก็ประทับใจในตัวคุณด้วยนะคะ อือฮึ เขาเข้ามาเพื่อเยียวยาและรักษาคุณนะคะ อือฮึ อ่ะ ทีนี้มาดูคนสถานะไม่ชัดเจน Give you relationship a chance เหรอ Works on partner อืม ในเรื่องของสถานะไม่ชัดเจนก็เช่นเดียวกัน เหมือนไพ่บอกว่าพวกคุณรู้ต่างคนต่างรู้ความรู้สึกของกันและกันนะ อืม เหมือนพวกคุณต่างรู้ความรู้สึกของกันและกันนะคะ รู้ความรู้สึกของกันและกัน ว่ามันเป็นยังไงแบบไหน ในช่วงนี้มันเป็นโอกาสที่ดีที่ถ้าคุณมีอะไรปรับความเข้าใจกันเลย พูดได้เลยในสิ่งที่คุณรู้สึก แต่ว่าให้เป็น positive ก่อนนะ อย่าไปพูดเรื่องที่แบบเป็น negative มาก มันเป็นโอกาสที่ ช่วงนี้พูดอะไรแล้วก็จะจะดูดีฟังแล้วเข้าหูเขา นะคะ นะ ความรักระยะไกลทางไกลจะแบบว่า in love มากๆอะนะคะ ทีนี้มาดูคนมีคู่ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อย่าเพิ่งคิดมากรอก่อน ถึงตอนนี้จะมีปัญหาอะไรกันก็ตามทีค่ะ อือฮึ Timing is work your love โอเค อือฮึ ถ้า ถ้าจะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ ในช่วงนี้ทำสมาธิ ทำสมาธิกับมัน นับหนึ่งถึงสิบอย่าทะเลาะกัน อาจจะมีปากเสียงแนวโน้มชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณคนมีคู่มีโอกาสมีปากเสียงกัน ใช้วิธีการเงียบนะคะ shut up แล้วก็ อ่า shut up แล้วก็เนี่ย แยกคนละมุมก่อนนะคะ แยกคนละมุม แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาแบบคุยกันแบบมีเหตุและผล โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการติดตาม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ โอเค วันนี้แป้งไปแล้วทุกคน โชคดีนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะ ที่ลิงก์กดที่ลิงก์ได้เลย โอเค โชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ